คนไหนโดน โดนอะไรมา โอ้ได้ได้ได้อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ผิดนะอันนี้ก็เป็นค่ากูได้เหมือนกันนะอันนี้กูรับ อันนี้กูรับ ไอเรื่องไอเรื่องมะเร็งตับไอ้รับ เอาไว้ใกล้ เข้ามา โดนอะไรมา อาจารย์เป็นไง เอาเอาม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 ึงเหนื่อยกูไม่ต้องยกน้ำหรอกกูหนักเอาข้าวพอ เออเอา อธิษฐานนะ ดวงวิญญาณดวงใดที่อยู่ในกายนี้นะอะไรที่มันมาเกาะมาแกะนะเจอกูแล้วก็ขอให้แสดงตัวออกมานะ ขอให้มันหายไปหลุดไปนะ ร่างอย่าฝืนลงให้เต็มก็ลงมาอันนี้หนักจัง นะ ฝากเขาไปให้เขาหน่อยไปตีไปตีลูกเขา เดี๋ยวนิดนึงนะ นิดนึง เดี๋ยวไหม ไม่เยอะหนึ่ง สองสาม อันนี้ทำไมมีสองอันซ้อนอ่ะใครมาทำบ้างเนี่ย มาทำอะไรบ้าง อ๋อคนเดียวเห็นเอามาสองอัน อ๋อไม่เป็นไรได้ ได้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  เจ๊ก็มาแล้ว ไม่เอากุมารลงนะคราวนี้
ไม่เอาไม่เอา
นึกว่าจะเอากุมารลง
เหนื่อย
เหนื่อยนะ เลี้ยงไปยัง
เลี้ยงแล้วเช้ามาแล้ว
เออไม่ใช่ไม่เลี้ยง กูเพราะว่าเขาไม่อยู่อีกไปดูคลิปตัวเองก็ดิ
ดูแล้วค่ะดูเมื่อเช้า
ปกติมันไม่ค่อยพูดใช่ไหมเออตอนนี้มันพูดแล้ว พัดลมเสียงเข้าไปไหมไม่เข้าใช่ไหมลองดูตรงกัน
อาจารย์ก็บอกเสียงไม่ค่อยดัง
ไม่ดังก็มาใกล้ๆกันได้ไม่ต้องกลัวกูกัดหรอกเออ
หรือมันเป็นที่เสียงวะอาจารย์ ปรับเสียงว่า
มันไม่น่าจะเป็นที่เสียงมันน่าจะเป็นที่ว่ามันไกลหรือเปล่าเพราะมันเสียงมันดูดเข้าเหมือนกันไง ได้ไหม
อ๋อ มันมันโดนปรับเสียงลดลงแล้วลงเพิ่มแล้วครับ
เห็นได้ไหม ได้นะ เออเอาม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 าจากไหนเนี่ยจังหวัดไหน ระยองที่มานอนเมื่อวานเนี้ยนะ ก็บอกว่าอย่าเพิ่งมามึงมาเสียเที่ยวไงมานี่เข้ามาใกล้ อยากหายป่ะ ไปโดนอะไรใครทำใส่มาเนี่ย เอาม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 าเดี๋ยวพี่ถามเอง เข้ามาใกล้ๆจะมาจับมือทำไมล่ะเออเออเอาเออ หลับตานะทำจิตให้เป็นสมาธินะ เดี๋ยวหลับตาอย่าฝืนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะกาโมละเทปุตตังธนะกาโมละเทธนังอัตถิกาเยยายะยายะเทวานังปิยะตังสุตตะวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนทาเวสวรรณโนมรณังสุขังอลังสุกโตนะโมพุทธายะทาเวสวรรณโนจตุมหาราชิกาใคร มึงมาอยู่กับเขาทำไมมาคุยดิ ฮะ มึงคือใคร มึงต้องมาร้องลงมาแล้วอ่ะมาคุยกับกู เจอกูแล้วเนี่ย ถ้ากูท่องไปมึงก็ปวดแสบปวดร้อนฮะ ชื่ออะไร มาอยู่กับเขาทำไม มึงมาแล้วมึงมาร้องไห้ทำไมบอกกูมาดิแม่งกูตีนะ อะไร จะเอาอะไร จะเอาอะไร ฮะ มึงอยู่กับเขาทำไมผัวอยู่ไหนมานี่ดิ มึงมานั่งห่างใกล้ๆนี่นะฝั่งนี้ มึงอยู่กับเขาเนี่ยฮะ ฮะ ทำไม มึงจะอยู่กับเขาทำไมเนี่ยเขาปวดแสบปวดร้อนใครใช้มึงมา ฮะ มึงไม่ต้องร้องเป็นมากี่ปีแล้ว ฮะ สักขะทาวุธังเอายังไง ฮะ จะออกไม่ออก จะออกไม่ออก ออกเปล่า ออกไหม ฮะ ออกไม่ออกอนิจจาอนิจจากาเยกาเยจะออกไม่ออก จะออกไม่ออก ฮะ มึงใครใช้มึงมา อนิจจาอนิจจากาเยกาเยเจโตเจโตวิติวิติเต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 สิงกเลสิงกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสังติกายะสังติอนิจจาอนิจจากาเยกาเยเจโตเจโตวิติวิติเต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 สิงกเลสิงกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสังติกายะสังติเอายังไง มึงจะออกไม่ออกฮะ ไปเบามึงมาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่างเงี้ยฮะกูจะไม่รู้ได้มึงพูดหาอะไรฮะ มึงพูดเป็นแค่คำเดียวเรื่องไงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเนี่ยจะเอาอะไรเดี๋ยวให้เขาทำให้หัวมึงคุยดิ
เอาอะไรต้องการอะไร
ต้องการอะไร
บอกมา
ต้องการอะไรสักขะทาวุธัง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 จะเอาอะไร ฮะอยากจะไปไหม อย่าไปแน่นะ ไปนะกูส่งไปเกิดให้ไปนะ อย่าให้รู้นะว่ามึงแอบเข้าใจไหมมีกี่ดวงจิตที่อยู่ในร่างนี้ มีกี่ดวงจิต บอกมา หรือว่ามีแค่มึง ไม่ใช่มีใครอีก ลงมาให้หมด ลงมามึงอย่าซ่อนกู ลงมา ลงมาถ่ายใกล้ๆก็ได้ถ่ายหน้าฮะ พาวุฒใครพูดมามึงอยากไปเกิดแล้วมีใครอีกนอกจากมึง ฮะ มีใครอีก เอาดิคุยดิมึง ฮะ อะไร เฮ้ยอะไร อะไร บอกมา เดี๋ยวกูยังไปเกิดเนี่ยมีใครอีกนอกจากมึงเนี่ย มึงเป็นวิญญาณเลยวะเด็กผู้หญิงผู้ชาย เด็ก ผู้ชาย เป็นผู้ชายหรือเป็นอะไร อะไรวะ มึงอะไรของมึงเนี่ยกูคุยดีๆสิ มึงมีอาการแบบนี้บ่อยไหม
ก็ มีแบบคือหงุดหงิดอะไรก็
โอ้แต่ไม่เคยเป็นแบบนี้
ครับ
โอ้เอามึงเล่นมึงเล่นเดี๋ยวมึงนอนกับผีมากี่วันแล้วเนี่ยกี่คืนแล้วเนี่ยฮะมึงรู้ป่ะเนี่ย เอออะไร มึงพูดภาษาอะไรวะ ฮะจะเอายังไงมึงพูดมาให้ดีจะไปไหมอะไปแน่นะไปต้องไปให้หมดนะมันนอกจากมึงมีใครอีกเปล่ามีไม่มี มึงอย่าโกหกมีใช่ไหมมีอะไรอีกใครเขาใช้มึงมาใครใช้มึงมา ใครทำใส่
เขาเคยมีเรื่องกับญาติๆเขาแต่เขาเป็นหมอทำใส่เสีย
อืม
เรื่องเงินนะเขาเอาเงินผมไป
เรื่องเงินนะ ไอ้นี่มันน่าจะโดนบังคับมา แต่ว่ามัน
แต่ว่าคนทำอะเขาเสียชีวิตไปแล้ว
เอออ๋อไอ้คนทำตายไปแล้ว มึงคนทำหรือเปล่าเนี่ยที่มึงมาอยู่กับมันเนี่ย มึงใช่วิญญาณคนที่ทำหรือเปล่า ไม่ใช่หรือใช่ ใช่ไหม อะไรมึงหัวเราะทำไมมึงเป็นวิญญาณคนที่ทำหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่เปล่า มึงจะหัวเราะเหี้ยอะไรเนี่ย กูมึงขำกูหรือไงเนี่ยเอาไง ปุตตะกาโมละโหปุตตังพระนะกาโมละโหทนะเอายังไงฮะ แต่จะไปใช่ไหม ไปแน่นะแล้วมึงขำอะไรวะฮะมีอะไรนอกจากดวงจิตมึงอีกบอกมา
เออ ตายแล้วเขา แต่นานมาแล้วนะครับเขาเคยทำแท้ง แต่ว่าเคยส่งมาแล้วครั้งหนึ่ง
โอ้ มึงส่งหาอะไรมึงไปส่งใครเขาส่งได้หรือเปล่าล่ะมึงก็เคยส่ง
พระพระอะไร
เออ
ไม่รู้ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
เอา มีลูกมันอยู่หรือเปล่าเพราะวิญญาณเด็กมาลงมาด้วยเอา วิญญาณลูกของอีนางคนนี้นะถ้าเกิดยังไม่ไปผุดไปเกิดวันนี้คือโอกาสของมึงแล้วนะจงลงมานะอมจงมาอมลงมาอมจงมาอมลงมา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 ไอ้หนูลงมานะลงมาถ้าเกิดยังอยู่ยังไม่ไปไหนนะลงมาจะได้ไปพร้อมกับดวงวิญญาณคุณใสนี่เลยนะนิจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิงคะเลสิงคะเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสันติกายะสันตินิจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิงคะเลสิงคะเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสันติกายะสันติเอาว่าไงไอ้หนู ไอ้นี่อะไรเนี่ย ฮะ ฮะ ไม่ไป อยู่กับแม่ เอาพ่อมึงกอดให้ลูกมึงเนี่ยเอามึงบอกไปแล้วไปส่งเกิดหาอะไรฮะไม่ได้ไปเกิดเนี่ยฮะมึงไปเชื่อ โกรธแม่โกรธพ่อเปล่า ใช่ ถ่ายเนี่ยซึ้งเนี่ยดูดิเนี่ย ไอ้มุมดีๆมึงไม่เห็นทำข่าวกูเลยฮะ โกรธแม่ไหม มึงไปเชื่อว่ามันไปเกิดแล้วมันเกิดที่ไหนใครไปส่งอะ
ใช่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 
ลูกมึงหรือเปล่าเนี่ย ที่มึงทำหรือเปล่าใช่ไหม
คนหนึ่งครับ
คนเดียวเองทำกับคู่นี้ใช่ไหม เป็นหญิงเป็นชาย เป็นผู้หญิงเอาขนมไหม อย่าไปเกิดยังหนู ลูกเป็นหญิงนะรู้เปล่า
ครับ
เออ เออ อย่าไปเกิดยังหนู
เจ็บนะ
ไปเปล่า
ไปเกิดดีๆนะ
ไปเปล่า โอ้ยตายตายมันก็ปวดหลังปวดเอวเจ็บหลังเจ็บเอวอยู่อย่างเงี้ยแหละมันก็เกาะอยู่อ่ะเชื่อปะล่ะ
เขาเป็นมานานแล้ว
เป็นมานานแล้วก็ลูกมึงอะแหละเออ
ไปหาหมอว่าเป็นกระดูกกระดูกเคลื่อน
มันไม่กระดูกกระเดิกหรอกเด็กมึงเนี่ยลูกอ่ะไอ้หนูถึงวาระมึงยัง ไม่ไป ไม่ไปแม่มึงก็เจ็บนะมึงไม่ไปเกิดเหรอ
แม่ไปเกิดนะ แต่ไม่เอา
ฮะเอาไง
แม่ไปอยู่ในห้อง นะ
อยากไปยังหรือว่าไปไม่ได้ กี่เดือนไปทำแท้งมา
มันน่าจะสิบแปดสิบเก้าปีแล้ว
สิบแปดสิบเก้าปีแล้วยังอยู่อีกเหรอทำไมอ่ะ ไปเกิดเถอะไปเถอะไอ้หนูไปเปล่า ไปไม่ไป ไม่ไป <laughs> ไม่ไปกูไปบังคับอ่ะบังคับทำไมเด็กไม่ไปอ่ะใช่ไหม ใช่ไหม
ทำไม
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
แม่จะไปเกิดเป็นอยู่นี่
แม่ก็เจ็บปวดตัวเนี่ยรู้ป่ะ
นะ
ไปเปล่าเดี๋ยวจะส่งไปพร้อมกับวิญญาณดวงนั้น มันมีใครมาตามแม่มึงตอนเนี้ยกี่ดวงจิตบอกมา
เอ๊ะ
บอกมาสิ
ไม่ไป
มีใครตามแม่อยู่ไหมตอนนี้ สอง มีอยู่สองดวงใช่ไหม มีสองดวงจิตที่ตามแม่อยู่ เอากูรู้แล้ว นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติเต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 สีกะเลสีกะเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสันติกายะสันติไอ้ดวงวิญญาณสองดวงนะที่อยู่ในตัวนี้นะที่แฝงอยู่เกาะอยู่กินอยู่นะทำให้เจ็บให้ไข้ให้ป่วยนะให้มันออกมาคุยกับกูมาคุยกันกูจะคุยดีๆนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติเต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 สีกะเลสีกะเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสันติกายะสันติปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพธนังอัตถิกายเยยะยะยะเทวานังปิยะตังสุตตะวาอีตีปีโสภควายะมะราชาโนทาเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอนังกโตนะโมพุทธายะเอาลงมา ว่าไงมึงจะไปเปล่า จะไปไหม จะไปเปล่า มึงใครเนี่ยไอ้ดวงนั้นมันยอมแล้วเหลือมึงนี่แหละ จะไปไม่ไป ฮะ จะไปไม่ไป ไปไหม ทำไมถึงไม่ไปมึงอาฆาตอะไรมันตักขะพาวุธังทีนี้น่าจะอาฆาตตักขะพาวุธังจะเอาอะไร มึงต้องการอะไร มึงอย่าทำหน้าแค้นนะ เอาไง กดฟันนิจานิจากาเยกาเยเจเจเจ วิติวิติปีติปีติสิกขเลสิกขเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสันติกายะสันติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกขเลสิกขเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสันติกายะสันติ อุตตะกาโมละเทปุตตัง ทะนะกาโมละเททะนัง อัตถิกายเยยายะยายะเทวานังปิยะตังสุตตะวาอิติปีโสภควายะมะราชาโนทเวสวรโนมรณังสุขังอลังสุปโตนะโมพุทธายะทเวสวรโนจตุมหาราชิกายักขพันตาพัทธภูริโตเวสะภุสะพุทธังอลังพุทโธทเวสวรโนนะโมพุทธายะอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสันติกายะสันติสัพพภาวุธัง สัพพภาวุธัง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  สัพพภาวุธัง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 ไปยังสัพพภาวุธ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 ังไปสัพพภาวุธัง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 ไปยังสัพพภาวุธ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 ัง จานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติ ปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสันติกายะสันติอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสันติกายะสันติอนิจจาอนิจจาไปยัง จะไปเปล่า ไม่ไป ไปไม่ไปอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติอนังปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสันติกายะ นิจานิจากาย โตเจโตวิติวิติเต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 สิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสังติ จานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเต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 สิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสังติกายะสังตินิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเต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 สิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสังติไปยัง ฮะ ไปเราไปไหม เออ จะมาเล่นอะไรกับกูเออวันนี้ มึง กู ออกมา ไปหมดนะ ทั้งหมดนะสองดวงนะ ยกเว้นลูกมันนะ เอา พนมมือ บุญนันใดนะมึงจงคิดถึงบุญนะที่มึงได้ทำไว้นะไอ้ผีสองตัวนะที่ครั้งเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่นะมึงระลึกถึงไว้นะบุญนันใดที่กูได้ทำบุญนันใดนะที่มึงได้ทำพ่อแม่มึงได้ทำหรือว่าครอบครัวนี้ได้ทำให้นะจงหนุนนำนะให้มึงไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะหมดเวรหมดกรรมสิ้นเวรสิ้นกรรมกันในภพชาตินี้นะอย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลยนะให้อภัยเขาไหม สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลยนะไปเกิดซะไปกับเขานะไปกับคนที่ไปกับ คนที่เขามารับเองนะเดี๋ยวจะมีคนมารับนะเข้าใจนะอย่าฝืนอย่าหนีอย่าแอบเข้ามาครั้งที่สองตีตายนะมึงนะเอาบริวารข้านะจงมารับนะดวงจิตดวงวิญญาณนะที่อยู่ในร่างนี้นะสองดวงนะ จงมารับไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะไม่ต้องหลบไม่ต้องซ่อนนะหลุดพ้นพันธนังจากพ่อมดหมอผีนะเอามารับไป เอานี่มา อ้วกเอาไม่ถุงเออเตรียมดิอ้วกแล้วมันช้า มารับเข้าไป มารับไป สักขะอาวุธัง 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 สักขะอาวุธังไปสิ่งที่ไม่ไม่ดีนะออกให้หมดไปไปกับผีไปสักขะอาวุธัง สักขะอาวุธัง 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 สักขะอาวุธังไป สักขะอาวุธัง สักขะ อาวุธัง สัพพะอาวุธัง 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 สัพพะอาวุธังให้หมด อย่าให้เหลือนะใบเกินแล้วก็เอาไอ้พวกสิ่งไม่ดีออกไปด้วย สัพพะอาวุธัง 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 ไปหมด ไป ออกแล้ว เอาถูแผนกจัดการ เออ เอาเอาไปกิน นะตอนนี้ไปอาบ เอาไปสองขวดผสมน้ำอาบหรือว่า เออ
อาจารย์แล้วอีกหนึ่งดวงนะครับทำไงครับ
ก็ไปหมดแล้วไง
ครับก็อยู่
ก็พออยู่ไอ้ดวงนั้นมันยอมตั้งนานแล้ว
เอาดวงแรกครับ
ไอ้ดวงแรกนั้นมันยอมอยู่แล้วมันพร้อมไปแต่มันมีอีกดวงไงที่บอกไงว่ามึงมีอีกกี่ดวง
แล้วใช่
ลูกมึงยังอยู่
ไม่ไม่ใช่ไอ้ที่ว่าเขาทำมาใช่ใช่ที่ผมสงสัยไหม
ไม่รู้หรอกไม่ได้ถามมันหรอกน่าไม่รู้หรอกขี้เกียจถามมัน เมียเคยเป็นอาการแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า เนี่ยที่มึงเนี่ยพิธีอย่างเงี้ยเวลาเข้าพิธีเนี่ยทำอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีเลยใช่ไหมเป็นครั้งแรกที่มึงเห็นว่าเมียมึงเป็นอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
แล้วลูกมึงเคยลงมาได้ไหม
ไม่
กูสามารถเอาลูกมึงลงมาได้นะมึงเห็นกับตาแล้วนะ
ครับผมเชื่อ ผมถึงมาผมเชื่อ
เชื่อยัง
เชื่อ
เออนั่นแหละดูไว้คนที่เดิน
เขาเขาขึ้นสะพานลอยเขายังขึ้นไม่ไหวอ่ะผมก็ยังงงทำไมมันมันเดินไม่ไหว
เออ เอาเดินดิลุกเดินเหินดีๆพยายามลุกเออเอาเอาเอา ลุกเองไม่ต้องให้ผัวประคองมึงหนีไปแล้วหาย มาหากูต้องหายดิเออเอาเอาถ่ายดิเออยังไงโล่งดีไหม เออเอาเลย
ก็ผมที่คุยกับอาจารย์อ่ะ มันเหมือนกับต้องมาต้องมาผมออกไปซื้อจ่ายเขาอ่ะ
ไปแล้วเอาเดินแล้วเนี่ยเอา
เลยมาเมื่อวานเลยมารอรอก็เอา
รอก็เอา
แล้วไปบอกรอก็เอา
ไม่ใช่เจ็บเลยนะ ไม่อาบนะ เปื่อยนะ อ่ะ
ยังยังไม่ได้ภาคครูแล้ว
ยัง
เขายังไม่
ฮะ
ขึ้นภาคครู
อ๋อข้าวครูเออ
เนี่ยมันกล้องเลย
อะไรนะ
ไป
อ่ะทำงานอะไร ค้าขายเหรอค้าขายได้ยังกลับไปค้าขายได้นะ อ่ะเอาไปทำบุญนะ ถ้าไฟนะไปก่อนหยอดตู้เดินเองไม่ต้องให้หัวประคองหายแล้ว นี่เป็นไร
หนูเคยโดนของมาเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยไปแก้แล้วมันหายไม่เต็มที่แล้วมันโกนอะไรเงี้ย เราเหมือนเราก่อนได้ เนี่ยแล้วเหมือนจิตมันไม่ได้อยู่
เอาเอาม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 านี่มานี่ยัง หายนะเอาให้หายให้เคาะสักหน่อยไหม เอาเคาะสักหน่อยไหม เออเอาเอานี่เก็บไว้นะเอาไปเป็นก้นถุงรู้ป่ะ เออเก็บไว้รอถ้าเกิดกูอยากได้กูจะเอาตอนนี้กูยังไม่อยากได้ตังค์ ยังมีข้าวกินอยู่ เอาเหล้ามาให้ใช่ไหมแค่นี้พอแล้วให้มะเร็งกูเนี่ยให้มึง ไป ไป